หน้ากากอนามัยนะคะสำหรับเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตนะคะ รุ่นนี้นะคะจะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุขวบครึ่งถึง 3 ปีนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะอายุตั้งแต่ 4 ขวบถึง 10 ปีค่ะ วัสดุที่ทางร้านใช้นะคะ ผ้าชั้นนอกเนี่ยจะเป็นผ้าคอตตอนเกาหลีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ซับในด้วยมัสลิน 2 ชั้นค่ะ ทำช่องสอดแผ่นกรองให้น้องๆด้วยนะคะ ผ้าหนาทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกเป็นผ้าคอตตอนนอกเกาหลีนะคะ ชั้นที่ 2 เป็นมัสลิน แล้วก็ชั้นที่ 3 ก็เป็นมัสลินค่ะ คัตติ้งสวยงามงานเรียบร้อยนะคะ ความพิเศษนะคะ บริเวณหูเนี่ยทางร้านจะใช้ยางชนิดนุ่มพิเศษนะคะ ไม่บาดหูนะคะ ยางมีความหนาประมาณหน้ากว้าง 4 มิลนะคะ ใส่แล้วไม่เจ็บค่ะ แล้วก็มีตัวล็อกปรับระดับได้นะคะ เมื่อกางออกมาแล้วนะคะ จะเป็นทรง 3D สวยงามค่ะ ทางร้านจะใช้ผ้าคอตตอนเกาหลีนะคะ เพราะว่าจะไม่อัดกาวนะคะ เป็นผ้าคอตตอน 100% นะคะ ไม่ผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะ ปลอดภัยต่อการสูดดมนะคะ เด็กที่เป็นภูมิแพ้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ